กราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้นี่เป็นการอัดคลิปรอบที่สามใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์อาจารย์ยูนอยู่กับปู่องค์ดำที่นี่งดงามบังดังสวรรค์ อยู่กับองค์ปู่องค์ย่าใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ลาวพัฒนางวดที่แล้วเราได้สามตัวเน้นๆสามตัวเฮ้ยเราได้สองตัวจากธูปปู่ในใครได้บ้าง คอมเมนต์มาใครอยากมาไหว้ปู่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตอยากเจออาจารย์แนะนำให้มาช่วงบ่ายนะครับก็เจ็ดงวดติดแล้วนะสำหรับรัฐบาลไทยเนาะเจ็ดงวดติดแล้วนะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ธูปปู่อาจารย์จุดแล้วได้อ่ารอบแรกได้ห้าแปดแปดมันล้มอาจารย์เลยจุดใหม่เป็นสี่ศูนย์หนึ่งเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นให้ตรงนี้แล้วกัน ดูวันนี้ก็มีคนนำผลไม้รากไม้มาไหว้ปู่อาจารย์ยังไม่ได้แก้บนปู่เลยอาจารย์ค้างผลไม้ปู่เป็นผลไม้เก้าอย่างหกชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกห้าชุดถวายปู่นำปู่เวทองค์ยามณีจันทา เป็นของอ่ะ รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวแล้วก็วันนี้บนลาวอีกเลยถ้าวันนี้ได้ธูปปู่หรือชุดเน้นอีกอาจารย์จะนำผลไม้เก้าอย่างสองชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอก หนึ่งชุดถวายปู่ดำปู่เวทและองค์ย่ามณีจันทานะสาธุเด้อปู่เด้ออ่ะ ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยอ่ะอาจารย์บนปู่แล้วเด้อก็ขอให้ออกเลขธูปไปเลขธูปรอบที่สองนะก็คือสี่ศูนย์หนึ่งแล้วก็ ชุดเน้นอาจารย์ลาวก็จะมีชุดเน้นนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะบอกอยู่ทีชุดเน้นก็จะมีนี่แหละ มีหนึ่งห้าห้าเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ยเด้อเด้อปูเด้อสามตัวก็ได้หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าแปดอ่ะเราไปฟังนอยก่อนนอยวันนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ เม็ดเดียวศูนย์สามสามศูนย์ สามตัวมีศูนย์ศูนย์สาม กับศูนย์สามห้า เรา ทูบขึ้นสี่ศูนย์หนึ่งนะครับอ่ะ เราไปดูซื้ออะไรก็ได้ให้มีหนึ่งนะครับสำหรับลาวพัฒนาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งแปด เม็ดเดียวหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับหนึ่งห้า เฮ้ยหนึ่งห้าฟังใหม่ฟังใหม่หนึ่งห้า ห้าเก้าแล้วก็หนึ่งแปดอ่ะฟังอีกครั้งหนึ่งห้าห้าเก้าแล้วก็หนึ่งแปดเม็ดเดียวเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสามตัวมีหนึ่งเก้าห้า กับหนึ่งเก้าแปดนะครับรูดหนึ่งลาวรูดหนึ่งน้อยรูดศูนย์นะครับขอให้โชคดีก็อาจารย์บนไว้เลยอ่ะทุกคนเป็นพยานถ้าวันนี้ ถ้ามือนี้เด้อปูเด้อเล่าเขาเลขทูปปูหรือเขาชุดเน้นที่มีหนึ่งห้าห้าเก้าหนึ่งแปดแล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าแปดหรือเลขธูปปูสี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งตัวไหนก็ได้ลูกสีน้ำผลไม้เก้าอย่างสองชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกหนึ่งชุด ถวายปูดำปูเวทองค์ยามณีจันทาเด้อปูเด้อสาธุอันเก่าที่ลูกข้างอยู่กับหกชุด ผลไม้หกชุดดอกกุหลาบห้าชุดเด้อปูเด้อ เออทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาวมื้อนี้ขอบุญตืมเด้อปูเด้อเดี๋ยวสิมาแก่อยู่สิมาล่ำพร้อมเด้อปูเด้อสาธุบารมีปูสาธุปูองค์ดำให้คนตาคนเลื่อยคนมากราบมาไหว้อย่าลืมอยากเจออาจารย์แนะนำให้มาช่วงบ่ายระวังเพจปลอมด้วยเลขปลอมเยอะนะครับเพจปลอมก็เยอะระวังด้วยนะครับเด้ออยากมาไหว้ปู่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์อยากเจออาจารย์แนะนำให้มาช่วงบ่ายนะครับองค์ปู่องค์ย่าท่านโชว์ปาฏิหาริย์หลายรอบแล้วนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ